สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Chiangmai Niigata Keiko อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ Chiangmai Keiko นะคะ จะมาทำคั่วผักกาดดองนะคะ สูตรคนเหนือหรือว่าคนเมืองเฮานอนะคะ นี่นะคะคือผักกาดดองเขาส่งออกก็จะเป็นกระปุกแบบนี้เนาะทุกคนนะคะ แล้วมีอะไรมั่งนะคะ เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปด้วยนะคะ ปนกันกับถั่วงอกเนาะใส่ถั่วงอกไอหัวใหญ่ๆเนี่ยนะคะคนเมืองคนห้องว่าถั่วงอกหัวโป้มอีเนาะนะจ๊ะแล้วแต่ทางไหนเขาจะเรียกกันนะ แล้วก็จะมีหมูนะคะ หมูเราซื้อหมูสไลด์มาแล้วเนาะก็กระเทียมเราจะเอาเจียวนะคะ อันนี้ก็เอามาจากร้านนะคะผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะขาดไม่ได้ก็คือวุ้นเส้นเนาะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว นี่แหละง่ายๆ ก็จะเหยาะน้ำตาลไปสักนิดหนึ่งนะคะอ่าเพื่อตัดความเค็มนะคะอ่าเอาละค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามชมนะคะว่าอืมเราจะผัดยังไงเนาะวิธีก็ไม่มีอะไรมากอะค่ะ ผัดง่ายๆ สูตรคนเหนือหรือว่าคนเมืองเราเนาะบางคนเขาก็จะใส่ไข่ไปด้วยนะคะ แต่ Chiangmai Keiko ไม่ใส่อะใส่หมูนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็ทุบกระเทียมสับกระเทียมเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็หั่นผักกาดดองเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะไปผัดผักกาดดองหรือคั่วผักกาดดองสูตรคนเมืองนะคะ คนเมืองเหนือนะจ๊ะรอดูนะจ๊ะหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะอ่าเพื่อที่จะอ่าเจียวกระเทียมนะจ๊ะคนผัดมือเดียวอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรารอเจียวกระเทียมให้เหลืองเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปนะจ๊ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้กระเทียมเราก็เริ่ม
เหลืองแล้วนะคะนะจ๊ะเราจะใส่หมูลงไปเลยนี่ ผัดหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ ผัดหมูให้สุกนะคะ ได้ที่แล้วเราจะใส่ผักกาดดองลงไปเนาะ กระทะก็ไม่นิ่งนะคะ เพราะมันเป็นเตาไฟฟ้านะจ๊ะทุกคน มันก็จะหมุนเวียนหัวอยู่นี่แหละนะคะ มือก็จับกระทะไม่ได้นะจ๊ะทุกคน มีข้างหนึ่งก็ถือกล้อง ข้างหนึ่งก็ผัดนะคะ ดูแล้วมันก็จะเวียนหัวหน่อยนะคะทุกคน ทนเอาเนอร์ <laughs> เดี๋ยวเราผัดหมูให้สุกได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักกาดดองลงไปให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะก็มันก็โอเคแล้วนะคะ
คนตอนนี้นะคะหมูเรา
มันก็สุกนะคะ สุกได้ที่แล้วนะ เราจะใส่ผักกาดดองลงไปเนาะ ที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ นี่ ใส่ลงไปเลย นะ กระป๋องก็ต้องได้ตั้งเยอะนะเนี่ย นะคะทุกคน หิวข้าวก็หิวนะคะทุกคนค่ะทุกคนเราขอตัวผัดก่อนนะคะ ผัดมือเดียวไม่ถนัดจริงๆค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
เราก็ผัดผักกาดดองนะคะ อ่า พอจะสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะจ๊ะทุกคน ก็จะมีนี่แหละค่ะ น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ นะจ๊ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวเล็กน้อยเนาะ ซีอิ๊วขาวยังไม่ได้เปิด นะคะทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเล็กน้อยนะคะมันจะเค็มนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ ผงปรุงรสลงไปด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะเราไม่มีผงนัวนะคะผงนัวหมดนะจ๊ะมันอยู่ที่ร้านเนาะ ค่ะ ค่ะใส่ผงปรุงรสไป เล็กน้อยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ ใส่น้ำตาลแดงลงไป เล็กน้อยตัดความเค็มนะจ๊ะนี่ มันจะได้หวานหน่อยๆนะจ๊ะทุกคนนี่ ไม่มีน้ำตาลขาวก็ใส่น้ำตาลแดงลงไปนะจ๊ะ แล้วเราจะผัดอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะให้ทุกคนดู ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราใส่เครื่องอ่าปรุงรสลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วเราก็ผัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราผัดมือเดียวไม่ถนัดนะคะตอนนี้เราใส่ครบทุกอย่างแล้วเราก็ผัดแล้วมันก็โอเคแล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะจ๊ะเราก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปนะคะเจ้าถั่วงอกหัวผมเนี่ยนะคะอ่าเห็นไหมหัวมันผมจริงๆอ่ะอืม
นะคะ
หัวผมคืออะไรหัวใหญ่นี่แหละนะคะเออ นะจ๊ะ นี่ใส่ไปสองถุงเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ผัดถั่วงอกกับผักกาดดองนะคะผัดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะมันก็จะสุกแล้วนะคะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ถั่วไอ้ไม่ใช่เราจะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะทุกคนกระทะเรามันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยนะคะมันก็จะเต็มไปหน่อยเนาะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
นะคะ เออมันจะเยอะไปนะคะทุกคนก็ช่างมันเถอะเนาะ เนี่ยเราก็ผัด รวมๆกันไปแล้วนะคะถั่วงอกกับ กาดดองนะคะขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ นะคะเราใส่วุ้นเส้นลงไปเสร็จแล้วนะคะเราจะผัดมือเดียวอีกแล้วนะคะเราถ่ายไม่ถนัดนะคะแล้วเดี๋ยวเราผัด อ่าสุกเรียบร้อยเราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งเนาะนะคะเราก็ต้องใส่อ่า
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
วุ้นเส้นผักกาดดองแล้วก็ ถั่วงอกลงไปนะคะมันสุกได้ที่แล้วนะนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะตักใส่จานให้ทุกคนดูเนาะ นะคะเราถ่ายมือเดียวนะคะไม่มีใครช่วยถือกล้องนะคะไม่ถนัดจริงๆค่ะเห็นไหมทุกคน น่ารับประทานไหม น่ากินไหมน่ากินไหมน่าน่ากินไหมทุกคนเห็นไหมตัก เท่านี้อ่ะกระทะมันก็เลื่อนแล้วทุกคนนะคะมันไม่ถนัดจริงๆเห็นไหมมันหมุนไปมาหมุนไปมานะคะเราจะตัดไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายในจานให้ทุกคนนะคะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
คั่วผักกาดดองหรือว่าผัดผักกาดดองนะคะสูตรคนเหนือของเราก็ เป็นสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คั่วผักกาดดองใส่ถั่วงอกนะคะใส่หมูใส่วุ้นเส้นนะคะ สูตรของคนเหนือนะคะ ดูใกล้ๆเลยนะคะเป็นไงบ้างคะทุกคนน่ากินไหมเห็นไหมเห็นไหม นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็ง่ายๆนะคะคั่วผักกาดดองสูตรคนเหนือนะคะหรือ ภาคกลางเขาเรียกว่าผัดผักกาดดองนะคะ คั่วผักกาดดองสูตรคนเหนือใส่ถั่วงอกใส่วุ้นเส้นนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะถ้าใครเข้ามาชมแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยนะคะตอนนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งนะคะทางเพจ เงียตะ เงีย Chiangmai Niigata Keiko Channel นะคะทุกคนนะคะคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย